สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาเลาะวัดนะคะ เป็นพุทธมหาเจดีย์วัดธรรมปัญญานันทารามนะคะ จังหวัดปทุมธานีคลอง 6นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็ที่มองเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พระพุทธเจ้าน้อยอะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพระพุทธเจ้าน้อยยืนอยู่นะคะ ตรงนี้แต่วันนี้ลมแรงมากเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดขายนะคะ หรือว่าเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นมหาเจดีย์ค่ะ แต่ตอนนี้มันจะย้อนแสงนะคะ มันจะมืด ไปต่อกันข้างในเลยค่ะ ไปเลยจ้า ที่นี่ก็จะมีความสวยสดงดงามนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก เป็นที่สวยแห่งหนึ่งก็ว่าได้ของเมืองปทุมธานีค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ สวยค่ะ สวยงามดี เป็นพระพุทธเจ้าแต่ละปางแต่ละองค์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ น่าจะใช่อะค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ละองค์แต่ละไอ้นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้คือข้างบนค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านในนะคะ ด้านในของเจดีย์นะคะ ก็จะมีพระพุทธเจ้าอยู่หนึ่งองค์ค่ะ นี่ค่ะ พระพุทธเมตตาค่ะ ด้านในนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประตูปิด เราได้ส่องแค่ผ่านกระจกนะคะ น่าจะเป็นต้นโพที่มาจากอินเดียนะคะ ตรงนี้อะค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีอยู่สี่ต้นนะคะ สี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะคะ ต้นโพนี้น่าจะมาจากอินเดียค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูความสวยงามเลยค่ะ อันนี้สวยงามมากค่ะ ตรงนี้ อันนี้ถ่ายใกล้มากเลยนะคะ ตรงนี้แหงนเขาตั้งเลย ลมก็แรงแรงค่ะ ความสวยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะทุกคน เพื่อนๆ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ที่นี่ค่ะ